Sony a7V เนี่ย หลายคนอาจจะมองว่ามันก็แค่กล้องรุ่นใหม่ อีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นการปฏิวัติวงการเลยก็ได้นะ เพราะหัวใจสำคัญของมันคือคำว่าฉลาดขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าความฉลาดที่ว่าเนี่ยมันจะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการถ่ายภาพของเราไปได้ยังไงบ้าง มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ ว่านี่คือสุดยอดกล้องสำหรับครีเอเตอร์จริง ๆ หรอ เอะแล้วมันจริงแค่ไหนกันนะ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยครับว่าเบื้องหลังสเปคที่ดูสุดล้ำเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ที่ทำให้มันพิเศษแบบพิเศษจริง ๆ กว่ากล้องตัวอื่น โอเคครับ หลักๆ ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็จะมี ห้า เรื่องด้วยกันนะฮะ เริ่มจากสมองกล เอ ไอ ที่เป็นหัวใจของมันเลย แล้วไปดูกันต่อว่า เอ ไอ เนี่ยมันช่วยเรื่องโฟกัสกับเรื่องสีได้ขนาดไหน จากนั้นก็จะเจาะลึกสเปควิดีโอที่หลายคนรอคอยกันอยู่ ตามด้วยฟีเจอร์เด็ดที่ทำให้ไม่พลาดช็อตสำคัญสำคัญ แล้วสุดท้ายเลย เราจะมาสรุปกันว่า สรุปแล้วกล้องตัวนี้เนี่ยมันสร้างมาเพื่อใครกันแน่ เอาละครับมาเริ่มกันที่จุดที่สำคัญที่สุดเลยดีกว่า นั่นก็คือสมองของมันนั่นเอง เพราะต้องบอกเลยว่าทุกความสามารถใหม่ๆของกล้องตัวนี้เนี่ยมันเริ่มต้นจากหัวใจที่ฉลาดขึ้นนี่แหละครับ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกล้องตัวนี้เนี่ยมันซ่อนอยู่ข้างในครับ กล้องตัวนี้ใช้ชิปตัวใหม่ที่ชื่อว่า BIONZ เอ็กซ์ อาร์ ที่พิเศษคือมันมีหน่วยประมวลผล เอ ไอ แยกออกมาต่างหากเลย แล้วผลลัพธ์คืออะไร คือมันไม่ใช่แค่เร็วขึ้นนะครับ แต่ที่สำคัญมากๆเลยคือมันทำงานได้เย็นลง แล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่กว่าเดิมเยอะมาก ซึ่งถ้าใครใช้งานจริงจังจะรู้เลยว่าเรื่องนี้สำคัญสุด และนี่ก็คืออีกหนึ่งชิ้นส่วนสำคัญเลย เซ็นเซอร์แบบใหม่ที่เรียกว่า partially stack ครับ พูดง่ายๆคือมันเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้อ่านข้อมูลได้เร็วกว่าเดิมแบบมหาศาลเลย ประโยชน์ของมันคืออะไรล่ะ ก็คือเอฟเฟกต์ภาพสั่นๆ เหมือนเยลลี่ หรือที่เรียกว่า rolling shutter ที่มันน่ารำคาญในงานวิดีโอเนี่ย แทบจะบอกลาไปได้เลยครับ แล้วไอ้สมองกล เอ ไอ ที่เราพูดถึงกันมาเนี่ย ตกลงมันฉลาดแค่ไหนกันเชียว มาดูกันเลยดีกว่าครับ ว่ามันแสดงพลังของมันออกมายังไง ผ่านระบบโฟกัส และสีสันของภาพ คือลองนึกภาพตามนะครับ ไม่ว่าสิ่งที่เรากำลังจะถ่ายจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นนก หรือแม้กระทั่งแมลงตัวเล็กๆ ไปจนถึงของใหญ่อย่างรถยนต์ รถไฟหรือเครื่องบิน กล้องมันจะรู้ได้เองเลยครับ แบบรู้ทันทีโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งตั้งค่าอะไรให้วุ่นวายเลย นี่แหละครับคือความฉลาดที่ทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นจริง ในแหล่งข้อมูลเขาอธิบายไว้ได้เห็นภาพมากเลยครับ เขาบอกว่ามันอาจจะใช้เวลาคิดก่อนเสี้ยววินาที แบบว่า เอ๊ะ นี่มันตัวอะไรนะ ก่อนที่จะล็อกโฟกัส เป๊ะไปที่ดวงตาของนก โอ้โห นี่มันแสดงให้เห็นถึงกระบวนการคิดของ เอ ไอ แบบเรียลไทม์เลยนะครับ อีกหนึ่งพลังของ เอ ไอ ที่จะมาช่วยแก้ปัญหาที่น่าปวดหัวของช่างภาพเลยก็คือ Auto White Balance ครับ เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ แบบถ่ายรูปในสนามหญ้าแล้วสีผิวคนติดเขียวมาด้วย หรือตอนถ่ายช่วงพระอาทิตย์ตกดิน แสงมันก็จะเป็นเพี้ยนๆส้มๆ ฟ้าๆปนกันมั่วไปหมด กล้องตัวนี้มันใช้ เอ ไอ มาแก้ปัญหาพวกนี้ให้เราโดยอัตโนมัติเลยครับทำให้ได้สีที่เที่ยงตรงอย่างน่าทึ่งมากๆ เอาละครับ มาถึงเรื่องที่หลายคนผมว่าน่าจะทุกคนเลย รอคอยกันอยู่ นั่นก็คือประสิทธิภาพด้านวิดีโอ เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมกล้องตัวนี้ถึงกลายเป็นตัวเลือกที่น่ากลัวมากๆสำหรับคู่แข่งในตลาดตอนนี้ และนี่คือตัวเลขที่ทุกคนรอคอยครับ สี่ เค ที่ หกสิบ เฟรมต่อวินาที โอ้โห ทำให้ได้วิดีโอที่ลื่นไหลสุดๆ แถมยังเอาไปทำ slow motion สวยๆ ได้อีก แต่ความพิเศษของมันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ และจุดที่สำคัญที่สุด ที่เป็นเหมือนหมัดน็อกเลยก็คือ มันเป็น สี่ เค หกสิบ แบบไม่ crop ครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดไม่ crop เลย นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้กล้องตัวนี้โดดเด่นกว่าคู่แข่งหลาย ๆ ตัวในตลาดแบบชัดเจนมาก มาดูเรื่องความนิ่งกันบ้างนะฮะ ระบบกันสั่นในตัวกล้องหรือ IBIS เนี่ยถูกอัปเกรดขึ้นมาเป็น เจ็ดจุดห้า stop ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมากเลยทีเดียว แล้วมันทำอะไรได้บ้างล่ะ แล้วไอ้ เจ็ดจุดห้า stop เนี่ยมันเทพขนาดไหน ก็คือตามข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถถือกล้องถ่ายภาพนิ่งด้วยมือเปล่าได้นิ่งสนิทเลยนะ แม้ว่าจะใช้speed shutter ช้าสุดๆ ถึง สอง วินาที คือแทบต้องใช้ขาตั้งกล้องในหลาย ๆ สถานการณ์เลย ส่วนในโหมดวิดีโอเนี่ยมันมีทีเด็ดกว่านั้นอีกครับ พอเราเปิดกันสั่นที่เรียกว่า Dynamic Active Mode ปุ๊บ ความนิ่งที่ได้เนี่ยมันแทบจะเหมือนกับการใช้gimbal เลย เหมาะมาก ๆสำหรับการเดินถ่ายวิดีโอที่ต้องการความนุ่มนวลแบบสุด ๆ ไปเลยครับ โอเค นอกจากวิดีโอจะสุดยอดแล้วสำหรับสายภาพนิ่ง ความเร็วและความฉลาดของกล้องตัวนี้ ก็ถูกออกแบบมาให้เราไม่พลาดช็อตสำคัญสำคัญอีกต่อไปเลยครับ มาดูกันดีกว่าว่ามันทำได้ยังไง สำหรับถ่ายภาพแอคชั่นหรือจังหวะที่มันเกิดขึ้นแค่เสี้ยววินาทีจริง ๆ เนี่ย กล้องตัวนี้รัวได้ถึง สามสิบ เฟรมต่อวินาทีเลยนะครับ แต่ความเร็วอย่างเดียวมันยังไม่พอ และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ เมื่อเราใช้ชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันจะทำงานได้แบบเงียบสนิทเลยครับ และที่เจ๋งกว่านั้นคือ หน้าจอหรือช่องมองภาพเนี่ย มันจะไม่ดับมืดระหว่างการถ่ายแต่ละช็อตเลยทำให้เราสามารถติดตามวัตถุที่เคลื่อนไหวเร็ว ๆ ได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีสะดุดเลยครับ และนี่คือฟีเจอร์ที่ผมว่ามันเหมือนมีเวทมนต์เลยครับ มันเรียกว่า pre-capture คืออย่างนี้นะครับ แค่เรากดชัตเตอร์ลงไปครึ่งหนึ่งเนี่ย กล้องมันจะเริ่มแอบบันทึกภาพเก็บไว้ใน buffer ล่วงหน้าแล้ว พอเราเห็นจังหวะที่ใช่ แล้วกดสุดเพื่อถ่าย บูม กล้องไม่ได้ให้แค่ภาพที่เรากดนะครับ แต่มันยังให้ภาพก่อนที่เราจะกดชัตเตอร์เต็มๆไปถึง หนึ่ง วินาทีด้วย โอ้โห มันเหมือนเราย้อนเวลาไปเก็บช็อตที่เราพลาดไปได้เลย หลังจากที่เราได้เห็นความสามารถทั้งหมดของมันแล้ว ก็มาถึงคำถามสำคัญที่สุดครับ ว่าแล้วกล้องตัวนี้มันเหมาะกับใครกันแน่ เดี๋ยวเรามาสรุปข้อมูลทั้งหมดเพื่อช่วยในการตัดสินใจกันครับ ถ้าเราลองเอามาเทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง a7iv เนี่ยจะเห็นภาพชัดเจนแบบสุดๆ เลยครับ ดูสิครับ ทั้งโปรเซสเซอร์ที่ฉลาดขึ้นแบบก้าวกระโดด เซ็นเซอร์ที่เร็วขึ้น วิดีโอ สี่ เค หกสิบ ที่สำคัญมากๆ คือมันไม่ crop แล้ว กันสั่นที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และที่น่าทึ่งเลยก็คือความเร็วในการถ่ายรัวที่เพิ่มจาก สิบ เฟรมต่อวินาที กลายเป็น สามสิบ เฟรมต่อวินาที โอ้โห นี่มันคือการก้าวกระโดดในทุกมิติของจริงเลยครับ แล้วใครล่ะ คือผู้ใช้ในอุดมคติของกล้องตัวนี้ จากข้อมูลก็สรุปได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเหมาะสำหรับกลุ่มมือใหม่ระดับสูง ที่อยากจะจริงจังขึ้น กลุ่มคนที่ถ่ายทั้งภาพนิ่ง และวิดีโอสลับไปมา กลุ่มฟรีแลนซ์ที่รับงานอีเวนต์หรืองานแต่งงาน ไปจนถึงกลุ่มคอนเทนต์ครีเอเตอร์สำหรับโซเชียลมีเดียและ YouTube เลยครับ
และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ลองคิดกันเล่น ๆ ก็คือ ถ้าได้กล้องตัวนี้มาอยู่ในมือแล้วเนี่ย คิดว่าฟีเจอร์ เอ ไอ ตัวไหนที่จะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงานของเราไปตลอดกาล จะเป็นระบบโฟกัสอัจฉริยะที่ทำให้ไม่เคยพลาดเป้าอีกเลย หรือจะเป็นความแม่นยำของสีสันที่ช่วยลดเวลาหน้าคอมกันได้อีกเยอะ ลองคิดดูนะครับ